จากประสบการณ์ของเรา เราก็จะเห็นว่าสิ่งของต่างๆ ถ้ามันแตกต่างกันแต่ละอย่าง ก็มีความสำคัญที่แตกต่างกันไป และบางทีของสิ่งหนึ่งเป็นของที่มีความสำคัญ สำหรับเรา แต่บางครั้งมันก็ไม่ได้เป็นความสำคัญสำหรับคนอื่น หรือบางครั้งเราก็อาจจะหัวเสีย เราคิดว่าที่เราทำเนี่ยมันสำคัญที่สุดมันดีที่สุดมันมีคุณค่าที่สุดแต่คนอื่นก็กลับเฉยๆเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ มันอะไรกันดังนั้นมันก็ไม่เหมือนกัน การเห็นความสำคัญของแต่ละสิ่ง และแต่ละคนก็แตกต่างกัน วันนี้จากพระวรสารนักบุญลูกาบทที่สิบเอ็ดข้อที่สามสิบสี่ถึงสี่สิบเอ็ด พระเยซูเจ้าก็ไปรับประทานอาหารคนก็เชิญฟาริสีเชิญพระเยซูไปรับอาหาร แล้วก็ฟาริสีก็ สังเกตเห็น พระเยซูไม่ได้ล้างมือตามธรรมเนียมของชาวยิวนะ ดังนั้นฟาริสีคนนี้ให้ความสำคัญ กับการล้างมือ งั้นชาวยิวก็จะล้างมือก็เทน้ำ ที่ปลายนิ้วให้มันไหลมาตรงนี้ เสร็จแล้วก็จะเทอีกให้มันไหลลงไปตรงนี้ แล้วก็อย่างนี้ไหลไปอย่างนี้แล้วก็มือทำคือทุกอย่างมีขั้นมีตอน พิธีการทุกอย่างละเอียดละออมากแต่พระเยซูเจ้าไม่ได้เห็นความสำคัญให้การล้างมืออย่างนี้ และพระองค์ก็ใช้โอกาสนี้บอกว่า สิ่งที่น่าสนใจ และสำคัญกว่าการล้างมือนะ ก็คือล้างใจ ให้ของภายนอกที่เห็นเห็นกันอยู่อย่างเนี้ยมันไม่สำคัญ สำคัญที่จิตใจซะมากกว่านั้นพระองค์ก็ใช้โอกาสนี้ อย่างเช่น พระองค์ได้สอนบอกว่าท่านล้างถ้วยชามด้านนอกแต่ใจของท่าน เต็มไปด้วยของที่ขโมยมาและความชั่วร้าย ดังนั้นเราจะเห็นว่า ความสำคัญ ระหว่าง ชาวยิวให้กับความสำคัญที่แท้จริงที่พระเยซูให้ ก็ต่างกันและเราเองก็คิดได้ว่า ของใครนั้นมันมีคุณค่ามากกว่ากัน นั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าคิดถ้าเราเองเลือกไม่ถูกนะ ว่าอะไรมันสำคัญกว่ากัน เราต้องมองที่พระคัมภีร์ มองที่คำสอนของพระเจ้า มองที่คำสอนของพระเยซูเจ้า นั่นก็จะทำให้เราได้เลือก ลำดับความสำคัญได้ถูกต้อง เพราะบางครั้ง ไอ้ที่เราเองก็คิดว่าสำคัญเนาะแต่ไม่สำคัญสำหรับพระเจ้าเลยเนาะบางครั้งการที่เราทุ่มเท การทำงานบางสิ่งบางอย่างเราคิดว่านี่แหละสำคัญแล้วแต่ถ้าเราไม่ได้คิดเลยว่าพระเจ้า จะเห็นความสำคัญกับงานที่เราทำให้ลำดับความสำคัญกับงานที่เราทำหรือเปล่าอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันบางคนก็ทำอะไรหามรุ่งหามค่ำทำงานทำหน้าที่อะไรต่างๆไม่ได้เหลียวมองเลยว่าเอ๊ะ สิ่งที่ทำนะ มันเป็นตามสิ่งที่พระเจ้าทรงปรารถนาหรือเปล่าเราก็จะผิดที่ผิดทางไปอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ในชีวิตของเราและชีวิตทางศาสนาแต่สำหรับชีวิตในความสัมพันธ์ที่เราอยู่ด้วยกันก็เหมือนกันบทเรียนที่เราได้รับในวันนี้ก็คือเราจะบังคับให้คนเห็นความสำคัญเหมือนที่เราเห็นก็ไม่ได้ บางครั้งเราก็คิดว่าอยากให้ทุกคนเห็น อยากให้คนโอเคกับเราทุกเรื่องเลยเพราะเราคิดว่าเราทำถูกแล้วสำคัญแล้วคนอื่นต้องเห็นดีด้วยกับสิ่งที่เราทำ น่าคิดเหมือนกันว่าจริงหรือเปล่าเราคิดไปฝ่ายเดียวหรือเปล่าดังนั้นในครอบครัวก็เช่นเดียวกันในที่ทำงานก็เหมือนกันในความสัมพันธ์ที่เราอยู่ก็เหมือนกันสิ่งที่จะช่วยได้ก็คือเอาใจเขา มาใส่ใจเรา บางครั้งก็ต้องเห็นว่าเออ สิ่งนี้ถามเขาดูว่าเขาจำเป็นเขาสำคัญเขามีเหตุมีผลอะไร ทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ทำไมลูกทำอย่างนี้ทำไมพี่ทำอย่างนี้ทำไมน้องทำอย่างนี้ ทำไมเห็นว่าเรื่องนี้สำคัญก็อาจจะมีเหตุผลของเขาดังนั้นการพูดคุย การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็จึงมีความสำคัญดีกว่าที่เราจะต้องการที่จะดึงให้ทุกคน เข้ามาหาตัวเราเองอันนั้นก็เป็นคุณลักษณะเป็นบุคลิกภาพที่ไม่ถูกต้อง คงรับฟังกันและกันและถ้าจะให้ถูกต้องที่ดีที่สุดในการเลือกทำอะไรก็แล้วแต่อ่านพระคัมภีร์ดูว่าพระคัมภีร์ว่าอย่างไงพระเจ้าสอนอย่างไร อย่างเช่นในวันนี้ ใจ ภายในสำคัญกว่าการกระทำภายนอก